พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่าน อุกฤษฏ์ทรัพย์มีสวัสดีครับผม วันนี้ก็ จะมาทำมะพร้าวบอนไซอีกสักหนึ่งลูกนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูว่าทำลูกไหนก็จะ มาอัปเดตตรงนี้นิดนึง นะครับ คงจะจำกันได้นะครับสำหรับ มะพร้าวก้านส้มที่ผมได้ ทำการ ทดระดับตัดเขียงเขาไว้ ผ่านมาน่าจะสัก2 เดือนได้มั้ง 2 ถึง 3 เดือนนี่แหละ เนี่ยครับ เปลี่ยนแปลงมาเท่านี้เอง นะครับ ยอดก็เริ่มบานแล้ว แต่ยอดน้องยังไม่ออกมา ทีนี้มาถึง มะพร้าวอีกลูกหนึ่งที่ผมได้มา ก็ จะเป็นมะพร้าวที่ ลูกใหญ่ มีหน่อแทงออกมาแล้ว แต่ว่าแทงแบบเอียงๆ ก็น่าจะเป็นประเภทที่ เขาวางเอียงไว้อย่างนี้แหละ นะครับ แล้วมันก็แทงออกมา เดี๋ยวจะทำ อีกลูกหนึ่ง เป็นลักษณะ เลี้ยงทั้งลูกทั้งเปลือกแบบนี้เลย แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวขอเวลาเปิดหัวเขานิดนึง นะครับ แต่ว่าตอนเปิดหัวนี่ผมไม่ได้ แบ่งปันให้ดูนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานาน นะครับ ก็ต้องใช้ความพิถีพิถันนิดนึง เดี๋ยวจะเกิดความเสียหายกับ ไม้วัตถุดิบดังกล่าวนี้ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ หลังจากใช้เวลาผ่านไปสักครู่หนึ่งนะฮะ ผมก็ทำการ กรีดนะครับ เปิดหัว นะครับ มะพร้าวลูกนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ มุมมองเป็น ลักษณะ คล้ายๆ รูป หัวใจดวงโตๆกันเลยทีเดียว นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ หน่อเขาอะที่ มันเอียงๆนะครับ ผมก็ทำการ กรีดนะครับ เขาเรียกว่า แหวกเนาะ กรีดแหวก ไอ้กาบ ใบเลี้ยงกาบพี่เลี้ยงที่เป็นโคนของเขาเนี่ย นะครับ กรีดสะกิดปลายนิดนึงแล้วก็ใช้ มือฉีกฉีกฉีกดึงออกนะครับ ตั้งแต่โคนเลย เพื่อเป็นการช่วย ยอดน้องใหม่ที่ออกมา ให้เขาพยายามได้ดีดตัวกลับคืนมา เป็นในแนว ต้นตรงในอนาคตต่อไปภายหน้า ซึ่ง ยอดน้องที่อยู่ตรงนี้ก็ ยังไม่ได้ ออกใบจริงมาเลยนะฮะ ก็อย่างที่เห็นกันนี่แหละครับ ก็คือเป็นหน่อ นะฮะ ก็ต้อง ดูการเปลี่ยนแปลงกันไป ทีนี้เนี่ย ในความคิดของผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเลี้ยง ทั้งลูกแบบนี้นะครับพี่น้องทุกท่าน ผมก็คิดนะว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ย ไอ้ขุยมะพร้าวที่เราเปิดอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะต้องมีการ ผุ ไปตามธรรมชาติและกาลเวลาที่เรามีการรดน้ำหรืออะไรแบบนี้ เปลือกภายนอกก็จะ ผุตามไปด้วยเช่นเดียวกัน คิดอยู่นะครับผมคิดอยู่ตอนนี้ว่า ผมจะหาวิธีการไหนดีเนาะ นะครับ มาทำให้ เปลือก กะลาเขาเนี่ย นะครับอยู่คงทนนาน เอาอะไรมาทาดีสีไหม สีช่วยได้ไหมครับ พี่น้องท่านไหนที่มีวิธีการนะ รบกวนนิดนึงนะฮะแบ่งปันให้ผมหน่อยว่า น่าจะใช้วิธีการไหนดี ที่ทำให้มันอยู่คงทนนาน คือจุดประสงค์อยากจะ เลี้ยงมันทั้งเปลือกแบบนี้แหละ นะครับเดี๋ยวเรื่องของการจัดวางในกระถางหรืออะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ตอนเนี้ย นะครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีการ ทำให้เปลือกมัน อยู่คงทน นานที่สุดแล้วกันนะ <laughs> ใช้คำนี้ คิดก่อนนะฮะวันนี้ก็ อยู่ในมุมไกลๆนิดหนึ่งนานๆทีนานๆครั้ง นะครับจะได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับนี่ก็ อุกฤษฏ์ทรัพย์มีตัวจริงเสียงจริง สวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้ นะครับ ที่ ได้เคย แบ่งปันไปก่อนหน้านี้ว่าจะทำอย่างไรกับ ไอ้มะพร้าว เนี่ยมะพร้าวลูกนี้ ที่ผมได้เปิดไว้ จะทำยังไงให้เปลือกนะครับมันอยู่คงทนถาวร ผมก็เลย นั่งคิดค้นหาวิธีการก็พอดีนึกได้นะครับว่า มี วัตถุดิบ แมททีเรียลอยู่ ก็คือ เป็นประเภท โพลียูรีเทน นะครับ อันนี้หัวเชื้อเขาผมก็เก็บไว้ มัด ใส่ถุงแล้วก็ใช้ cable tie รัดไว้ตรงนี้ป้องกันอากาศเข้าไป เดี๋ยว มาดูกันครับว่า จะเก็บไว้แบบนี้ นะครับยูรีเทนดังกล่าวมัน เสื่อมสภาพไปหรือไม่ นึกได้ว่ามีอยู่เดี๋ยวต้อง ลองนะครับลอง นำมาใช้ดู คือผมมองว่ายูรีเทนขนาด เคลือบผิวไม้ เสียไหมเนี่ย เคลือบผิวไม้เนี่ยเขายังแข็ง นะครับถ้าเกิดเอามาทาเปลือกมะพร้าวเนี่ยมันจะโอเคไหม แต่เบื้องต้นเนี่ยจะตรวจสอบตรงนี้ก่อนนะครับว่า มันเสียไหมเนี่ย นะครับ ห่อถุงไว้ไม่ให้ อากาศเข้าเนี่ยเดี๋ยวลองก่อน งานเกิดสมั้ง เทไม่ออก <laughs> น่าเสียดายมากเลย โอ้ทำยังไงเนี่ย ขนาด ใช้ ถุงพลาสติกนะครับหุ้มไว้แล้วก็ปิดฝาไว้อย่างดีเลยนะเนี่ย กลายเป็นว่า แข็งตัวไปแล้วครับ ไม่สามารถ นำมาใช้ได้ นะ กระป๋องหนึ่งก็แพงอยู่นะเนี่ย นะครับ200กว่าบาท เหลือแค่ทินเนอร์โอเค แต่เนื้อ โพลียูรีเทนแข็งไปแล้วครับพี่น้องทุกท่าน หมดสิทธิ์ เดี๋ยวคงต้องหา ไอ้แบบขวดเดี๋ยวไปซื้อแบบขวดมานะครับมาลองทำดู เอาละเดี๋ยวขอเวลาไปร้านวัสดุก่อสร้างแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องทุกท่าน เสียดายเหลือเยอะด้วย ก็เลยไปจัดมาเลยครับนี่1ขวด เป็น ยูรีเทนนะครับแบบสำเร็จรูป นะครับก็น่าจะช่วยได้เพราะว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยของยูรีเทนก็คือ ป้องกันการขีดข่วน ก็น่าจะทำให้ ผิว ของเปลือกมะพร้าวเนี่ย นะครับมันมีความ แข็ง นะครับมากยิ่งขึ้น แล้วก็ อาจจะทาบริเวณรอบขอบๆนะครับของ เนื้อเปลือกนะครับนิดหนึ่ง นะครับเพื่อให้เขาจับตัวแข็งเพื่อเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นกาด เสริมเนื้อขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ จะทาประมาณ แค่ถึงประมาณแค่ขอบตะกร้าตรงนี้พอละเดี๋ยวพอ ด้านใต้เนี่ยก็อนาคตต่อไปก็จะวาง ในกระถางประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวลองมา ทำการทากันดูดีกว่าว่ามันจะโอเคไหม นะครับ เดี๋ยวเปิดแพ็กเกจเขาก่อน อันนี้ก็ พูดได้เนาะผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออะไร ตาเบ็ดแล้วกันนะครับผมซื้อมา จากร้านวัสดุก่อสร้าง1ขวดนี้70 กว่าบาทตีตั้ง80 บาทแล้วกัน ประมาณนี้ กรีดออกกรีดออก อันนี้ก็เป็น วิธีการ ที่ผม คิดมานานแล้วแหละนะครับพี่น้องท่านว่า จะหาวิธีการไหนดีเนาะทำให้เปลือกเขา ไม่ย่อยสลายไปตามกาลเวลาหรือให้ อยู่นานที่สุดนั่นแหละนะครับ สองลูกก่อนหน้านี้ผมก็ได้ ทำไว้แต่ว่ายังไม่ได้ทาเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะหยิบมาทาในวันนี้แหละ เริ่มลูกนี้ลูกแรกก่อนว่าเป็นยังไง กลิ่นก็นิดนึง คือเท่าที่อ่านคุณสมบัติข้างขวดเขาเนี่ยเขาบอกว่า มันแห้งเร็วด้วย อ่ะปิดแพ็กเกจลงไป คือแปรงมาอันหนึ่ง10 บาท นะ ลงมือทากันเลยดีกว่านะครับพี่น้องทุกท่าน ก็แต่เหนียวนะ ถูกไม้ถูกมือเหนียวเหมือนกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ทินเนอร์ล้าง ลองดูครับ สิ่งที่ไม่เคยลองทำต้องลองทำ อ้าวทาลงไปเลยซึมเข้าไปใน เนื้อ ของมะพร้าวเลยทีเดียว แต่ จะแข็ง หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เบื้องต้นเนี่ยทา ตอนนี้ผมทาขอบๆเขาอยู่ นะครับทาขอบๆ ลักษณะของ ขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับยังไงเขาก็ ซึมน้ำซึมซับ น้ำดีอยู่แล้ว และไอ้ตรงที่ทาขอบตรงนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ ทาไว้ป้องกันที่ไม่ให้เขาแตกตัวก่อนแล้วกัน แต่ว่า ขอบด้านในเนี่ย ยังไงซะเขาก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ย่อยสลายเนาะ ก็จะพยายามโบ๊ะเขาไว้ให้มากที่สุด มันเริ่มจากตรงขอบๆนี่แหละครับ ที่ว่ามันจะ เริ่มเปื่อยยุ่ยไป ส่วนที่ลงมาด้านข้างนี้ก็ ทาไปเลย ไม่ต้องพิถีพิถันครับ เนื้อฟิล์มก็จะออกใสๆนิดนึงนะครับ เนื้อฟิล์มก็จะออกใส แต่ที่ผมจะเน้นเนี่ยคือผมจะเน้นตรงรอยขอบนี่แหละ ไป ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย ยังไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะโอเคหรือไม่นะครับพี่น้องทุกท่านเพราะว่า วิธีการนี้ผมก็ นี่แหละ ทำครั้งแรกเลย ทาไปทาไป ครับพี่น้องทุกท่านหลังจากที่ได้ทำการ ทายูรีเทน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทิ้งผ่านไป แห้งสนิท นะครับ ก็มาตรวจสอบดูกันหน่อยบริเวณตรงจุดนี้นะครับ ลงมาถึง จีบท้ายของ ลูกมะพร้าวไม่ได้ทา จะเห็นร่องรอยว่า ไม่ได้มีความเงา นะครับเป็นแค่รอย เส้นหยดย้อย ส่วนฝั่งทางนี้นะครับขึ้นมาจนถึงขอบนี้ทายูรีเทนทั้งหมด ความเงาความแข็งมีเลยครับเนี่ย ตรวจสอบดูง่ายๆทีนี้มาดูตรง ด้านบนของ หัวมะพร้าวดูบ้าง นะครับ บริเวณตรงขอบนี้นะครับก็รอบๆเลยทายูรีเทนทั้งหมด ก็เหลือแค่บริเวณตรงจุดนี้นะครับเข้ามาหาโคน หน่อไม่ได้ทา ก็ บริเวณขอบก็แข็งดีนะฮะ ใช้คำว่า แข็งพอสมควร นะครับแข็งพอสมควร บริเวณตรงนี้ก็เนี่ยครับที่กดไม่ลงก็ ไม่ได้ทา ก็ปล่อยให้เป็น ตัวกักเก็บความชื้น ส่วนพอใกล้ๆขอบมาพอทายูรีเทนไปแล้วก็เริ่มแข็ง ก็กดไม่ลงแล้ว ก็น่าจะช่วยได้นะครับในเรื่องของ ทำให้กาบมะพร้าวนะครับมันคงทน นาน มากกว่าปกตินะครับไม่ผุไปง่ายๆ ในขณะที่เราเลี้ยง บอนไซ มะพร้าวไปในภายภาคหน้า ส่วนก้นของลูกก็ เดี๋ยวจะนำลง วางบนดินในอนาคตต่อไป นะครับ ก็ต้อง เลี้ยงกันไป นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลว่าด้วยเรื่องของ การทำให้ เปลือกมะพร้าวมันคงทนถาวรก็ใช้ยูรีเทน ก็ถือเป็นเรื่องราวแบ่งปันให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ลองนำไปใช้กันดูถ้าหากว่ามีประสงค์ ต้องการให้ เปลือกมะพร้าวแข็ง นะครับ เอาละท้ายนี้อุกฤษฏ์เอ่ยคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับผม